สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หรืออยากมีที่ดินเป็นของตัวเอง เพื่อหนีความวุ่นวายในเมือง ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ วันนี้เรามีโปรดีๆ มานำเสนอ นั่นคือที่ดินวิวเขาสวยสะดุดตา ที่ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่คือคำตอบของคำว่า หนีเมืองมาพักใจ ให้ธรรมชาติโอบกอดอย่างแท้จริง ที่ดินของเราติดถนนคอนกรีต เดินทางสะดวกมาก และที่สำคัญที่สุดคือ โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองก่อนสิ้นปีนี้ เราแถมฟรี ล้อมรั้วให้ด้วยเลยจ้า คุ้มค่าขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ เราเริ่มแบ่งขายที่ดินที่ 100 ตารางวา ในราคาพิเศษ เพียง 220,000 บาทเท่านั้น แต่สำหรับใครงบน้อย หรืออยากจะเริ่มต้นแบบสบายๆ เรามีโปรผ่อนฟรีดาวน์แค่ 100 ตารางวา ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,900 บาทต่อเดือนเองค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทาง เพราะที่ดินของเราอยู่ในทำเลที่สะดวกมาก จากเทศบาลและอนามัย แค่ 5 นาที และไปเซเว่น CJ หรือตลาด ก็ใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะคะ เราทำเรื่องให้ง่ายที่สุด ไม่ต้องใช้คนค้ำ ไม่เช็คเครดิต และผ่อนตรงกับเจ้าของได้เลยค่ะ โอกาสทองแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ ที่ดินวิวสวย ทำเลดี แถมโปรแถมรั้วฟรี และผ่อนสบายแบบนี้ ติดต่อมาได้เลยนะคะ จองด่วนก่อนสิ้นปีนี้